สวัสดีค่ะผอ คะอะไรนะ วันนี้เหรอผอให้หนูอยู่คนเดียวเนี่ยนะ นี่หนูเพิ่งมาอยู่นะผอ ถ้าเกิดไม่รู้ให้ให้ท่องคาถาตามอันนี้ผอลากี่วัน สิบวัน โอ้ย หนูจะรอดไหมเนี่ยผอ เขามาจากญี่ปุ่นด้วยเหรอโอ้ย จะคุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ย ค่ะค่ะป๊อปปี้จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด สู้ๆ
โอฮโยโกไซมาสวัสดีค่ะ ไอโกะค่ะ มาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ
เอาแล้วไงเนี่ย ข้อมูลอยู่ไหนก็ไม่มีอ่ะ
ในนี้นะคะ จะมีแต่ของไทยโบราณโบราณเต็มไปหมดเลยค่ะ
กระดงกระดาษ อะไรที่มันพอจะพูดได้มันก็ไม่มีสักอย่างเลยอ่ะ
และแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะเข้าไปข้างในกันแล้ว ตามมาเลย
เอาแล้วไงอ่ะเขาจะมาแล้วอ่ะทำไงดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ไอโกะค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราจะมาดูอะไรกันคะ
วันนี้นะคะเราจะพาทุกๆท่านเนี่ยไปพบกับวัสดุทางวัฒนธรรมค่ะ ของไทยในสมัยโบราณรวมกว่าร้อยปีเลยนะคะ คุณไอโกะ
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวแล้วกันนะคะ ชื่อ ป๊อปปี้ค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่ของที่นี่ค่ะ
คุณมัคคุเทศก์คะ อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
อันไหนคะ อ๋อ ตัวนี้ใช่ไหมคะ คือประแจจีนค่ะ ใช้เหวี่ยงเป้าอะค่ะ ได้มาจากจังหวัดลพบุรีค่ะ
ใช้อะไรทำแล้วทำยังไงแล้ว มันใส่อะไรได้อีกไหมคะ
อืม ใช้อะไรทำ อย่างนี้ ไม่ไหวแล้วแหละ ไอ้กบ เดี๋ยวพี่ขอเวลาสิบนาที แป๊บหนึ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวพี่มา
ไปไปไหนคะ
เดี๋ยวพี่มานะคะ จะทำยังไงดีจะจำได้ไหมเนี่ย ก็เยอะ อันนี้ก็แยะ อันนี้มาจากไหนยังตอบไม่ได้เลย โอ้ย อะไร ใครวะ คนกำลังจะหลับจะนอน เฮ้ย
ฉันชื่อบุภา ฉันอยู่ในไห ยินดีที่ได้รู้จักจ้ะ
เฮ้ย น่ากลัวจะตาย เจ๊จะโผล่มาทำไมเนี่ย นี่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 ไม่ต้องเข้ามาใกล้เลยนะ ออกไปเลยนะ ออกไปเลย
ไม่ให้ใกล้ไม่ได้หรอกจ้า
แล้วมาทำไมเนี่ย
ก็เธอมาบ่นอยู่ข้างไหฉัน
อ่ะ เจ๊มากันเนี่ยเหรอ
แม่นอีหลี
อย่าอย่าเข้ามาใกล้ดิอย่า อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา นี่ฝันไปแล้วเนี่ย โอ๊ย อะไรกันอะที่เนี่ย น่ากลัวชะมัดเลยอะโอ๊ย ไอโกะท่องตามพี่นะคะสูดลมหายใจเข้าลึกๆนะคะ เดี๋ยวพี่ต้องเรียกคาถานี้แล้วล่ะค่ะ
ค่ะ
หนึ่งสองสาม โอม เพียง มาหรือยังอะ
ใครมาคะ เออ งั้นขขขอบคุณพี่ป๊อปปี้มากค่ะ
อ๋อน้องไอโกะใจเย็น
เออ อาโกละกลับประเทศแล้วค่ะค่ะ ออกอยู่นี่
ๆอ๋อ
คุณป๊อปปี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เมื่อวานคุณไอโกะเป็นเพื่อนกับซอนยองค่ะ
อ๋อค่ะ
เธอไปเล่าให้ฟัง ว่าที่เนี่ยน่าสนุกสนุก คุณป๊อปปี้พาซอนยอง ไปดูหน่อยได้ไหมคะ
เป็นไหปลาร้าโบราณอายุประมาณเจ็ดร้อยปีอะค่ะทำจากดินเหนียวอืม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 
แล้วทำไมจะต้องทำฝาแบบนี้ล่ะคะ ทำไมไม่เปิดไปเลยล่ะคะ
ก็ถ้าไม่ทำแบบเนี้ยมันก็จะใส่อะไรที่อยู่ข้างในไม่ได้อะค่ะอืม
ฝาแบบนี้ก็ใส่ได้เหมือนกันไม่ใช่เหรอคะ
ก็คือมันไม่เหมือนกันไงคะ
ทำไมล่ะคะ
อันเนี้ยมันหม้อดินค่ะ อันเนี้ยมันเป็นไหปลาร้าโบราณมันเหมือนกันตรงไหนคะน้องน้องซอนยองดูดีๆโอ้ยถามอะไรเยอะแยะจังเลย
มังกรที่เมืองไทยทำไมหน้าตาแปลกๆไม่เห็นเหมือนที่ซอนยองเคยเห็นเลยเหรอคะ
มังกร เออมันมันก็เหมือนหน้าตานะคะน้องซอนยองเข้าใจไหมคะ น้องเป็นคนเกาหลีน้องก็หน้าตาแบบเกาหลี พี่เป็นคนไทยพี่ก็หน้าตาแบบไทยๆประมาณเนี้ย พี่ว่าพี่คงต้อง ใช้วิธีเดิมแล้วแหละ เอาแล้วนะ สูดลมหายใจเข้าลึกๆตามพี่นะคะน้องซอนยอง โอม
ยังใช้มุกเดิมๆอีกเหรอ
พี่บูผาตราบใดที่ยังไม่รู้ข้อมูลเนี่ยนะก็คงจะต้องเรียกพี่แบบนี้ตลอดไปนี่แหละ
จะเรียกพี่อะไรบ่อยๆคะ เสียเวลาดูหนังเกาหลีพี่หมดค่ะ ไม่ดีค่ะไม่ดี เดี๋ยวพี่พาไปรู้จัก database ก่อนนะคะ จะเปลี่ยนร่างแล้วนะจ๊ะ โอ้โอ้โอ้ปิ้ง
โอ้ยรีบอะไรนะคะเนี่ยพี่บุพา อ่ะพี่บุพา พาป๊อปปี้มาที่ไหนเนี่ย
ก็พามาห้องสมุดนี่ไง
ห้องสมุดไม่เห็นจะมีหนังสือเลย
มัน มันเป็นคอม เดี๋ยวนี้เขาใช้เทคโนโลยีกันหมดแล้ว
อ๋อ
เห็นไหม
อืม
ถ้าหนูจะค้นหานะ หนูก็มาที่สารสนเทศเห็นไหม มันก็จะมีฐานข้อมูลต่างๆ เป็นพวก database
แล้วที่พูดมามันเกี่ยวอะไรกับไหอ่ะ
ก็ข้อมูลเราไม่มีเราก็เข้าไปค้นในฐานข้อมูลสิจ๊ะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองอู้น่าสนใจ
อ่ะ อ่ะ
แล้วเราต้องทำไงอ่ะ
เราทำไงแล้วก็คลิกเข้าไปสิ คลิกเข้าไปมันก็จะขึ้นฐานข้อมูลมาให้เราเองแต่เราต้องรอ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
เห็นไหมนี่ขึ้นฐานข้อมูลขึ้นมา
อุ้ยมีหลายอย่างด้วยอ่ะเออน่าสนใจแฮะ อย่างเงี้ยเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาอืม
เห็นไหม
ต้องมีอะไรน่าสนใจแน่ๆเลยอ่ะ อ้าว แล้วนอกจากเรื่องศิลปะแล้วอ่ะมันมีเรื่องอื่นไหมที่เราสามารถสืบค้นได้
มีสิ อย่างประวัติศาสตร์ ทุกอย่างที่อยู่ในฐานข้อมูลเขาจะมาเก็บรวบรวมเอาไว้ในที่นี้
อืม น่าสนใจ นี่เองที่เขาบอกว่าความสำคัญของฐานข้อมูลนี่ก็มีประโยชน์แบบนี้นี่เอง
ใช่แล้ว
อื
ต่อไปก็คงไม่ต้องเรียกพี่แล้วล่ะสิ
ม งั้น เล่มนี้เราก็คงไม่ต้องใช้แล้วละสินะ
ใช่ พี่ก็จะขอตัวไปดูซีรีส์เกาหลีของพี่ต่อ
โอ้ ย
สนุก
คราวนี้ผอใช้งานเยอะ เราก็ต้องสบายแล้ว ไม่ห่วงแล้ว เรามีฐานข้อมูลขนาดนี้แล้ว ไม่ต้องห่วงเลยว่าเราจะตอบไม่ได้ ป๊อปปี้ตอบได้ชัวร์ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ เฮ้ย เสร็จไปแล้วภารกิจหนึ่งวัน นี่ถ้าไม่ได้ผีพี่บุปผานะ ป่านนี้ต้องแย่แน่ๆเลย ต้องขอบคุณผอนะเนี่ยที่อย่างน้อยอ่ะยังให้คาถาเรา
เบื้องหลังเบื้องหลังคนคนนั่งรอหลังหลัง
ไม่เคยได้รู้ว่าเธอเป็นไง ข่าวคราวเงียบหายเมื่อจากกัน เธอมีใครมาแทนที่ฉัน และเขาดีหรือเปล่า มีฉันไหม เวลาที่ฝัน หรือว่าลืมทุกเรื่องราว ยังคิดถึงฉันหรือเปล่า เมื่ออยู่คนเดียว